อยู่ที่โคราชกำลังจะเดินทางไปอุดร เมื่อคืนมาถึงก็ มืด ดังนั้น พักแรม ถ้าวิ่งตะลุยไป ก็จะไปถึงแบบ ดึกๆนะมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องเหนื่อยขนาดนั้น เราก็สบายๆแบบชิลนะฮะเพราะว่าเรื่องของการทำกฐินก็ยังมีเวลาอีกวันสองวัน ดังนั้นผมก็ ค้างคืนที่โคราชคือไม่ได้มี ที่หมายพิเศษขับมา เจอ รีสอร์ทที่ไหนผมก็ นอน <laughs> ง่ายดีนะง่ายดีเพราะว่า ข้อดีคือจะอยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่ถนนมิตรภาพ เราสามารถที่จะวิ่งต่อไปได้โดยไม่ต้อง เข้าไปในเมือง ออกมานอกเมืองอย่างเงี้ยนะฮะเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชอบ ราคาก็ย่อมเยา บรรยากาศโอเค ดีเลยเมื่อกี้ไป เอาของในรถก็เจอไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าของรีสอร์ทนี้หรือเปล่า จิตใจดีบอกว่าพี่มาดื่มกาแฟหน่อยถามว่าดื่มได้กี่แก้วบอกว่าโอ้ยดื่มได้เยอะเลยนะฮะนี่ก็เป็นอัธยาศัยไมตรีในประเทศไทยผมก็จะวิ่งไปเรื่อยๆไปอุดรนะครับเมื่อคืนได้มีโอกาสทานข้าวกับท่านอธิการบดีม.ราชภัฏที่โคราชเนี่ยนะฮะได้พูดคุยทักทาย นะรู้จักกัน มีโอกาสพบปะกันหลายครั้งดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีเวลาผ่านมาก็จะแบบนี้นะฮะถ้าได้มีโอกาสพบปะ เพื่อนฝูงคนที่รู้จัก ญาติพี่น้องมิตรสหายก็ ระหว่างทางก็ จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ พยายามทำนะครับก็วิ่งมาเรื่อยๆเมื่อวานสบายๆ